รถที่มันวิ่งอยู่บนทางด่วนของทางดอนเมืองโทลเวย์เนี่ยมันนับเป็น carbon footprint ขององค์กรไหมครับ
ก็คำถามจริงๆก็มีคนหลายคนถามครับแต่จริงๆหลักการ พิจารณา carbon footprint เนี่ยมันก็จะมีหลักการมุมมองอยู่2อย่างก็คือ คาร์บอนที่ปล่อยออกมานั้นมันเป็นของเจ้าของคนไหนนะครับโดยรถที่ขึ้นมาบนทางด่วน
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็คือคาร์บอนที่เกิดขึ้นจาก ผู้ขับขี่แล้วก็รถคันนั้นเราเรียกว่า direct emission ก็คือเป็นการปล่อยโดยตรงจาก รถคันนั้น เราเริ่มโครงการนี้มาหลายปีแล้ว เรามีวิสัยทัศน์องค์กรก็คือเป็นบริษัทประกอบกิจการในระบบคมนาคมขนส่งและกิจการอื่นๆด้วยระบบบริหารที่มีประสิทธิภาพล้ำสมัยอย่างยั่งยืนจะเห็นว่ามันจะมี keyword เรื่องล้ำสมัยแล้วก็ยั่งยืนเพิ่มเข้ามาเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราเรื่อง sustainability เนี่ยมันให้ความสำคัญ เวลาเราสื่อสารให้กับพนักงานหรือก็ผู้บริหารที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อให้เข้าใจเนี่ยเราใช้กลไกในการสื่อสารเหมือนเราทำเชิงสัญลักษณ์เราจะมีลักษณะเหมือนตอม่อโทเว คือถ้าเราเห็นเสาตอม่อโทเวขึ้นมาเราพยายามสื่อสารว่าเราจะส่งมอบคุณค่าเรื่องความยั่งยืนให้กับลูกค้าให้กับ stakeholder หรือ value chain ของเรายังไงนะครับโดยเวลาเราทำสื่อสารเราจะใช้ข้างล่างฐานรากเป็นสัญลักษณ์ของแผนธุรกิจของเราก็คือเรามีวางแผนธุรกิจเพื่อความยั่งยืนก็คือ เรามีทำงบประมาณวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาระบบบริหารจัดการจราจรควบคุมจราจรแล้วก็เรื่องระบบเก็บเงินค่าผ่านทางของบริษัทเนี่ย มีหลายๆส่วนเราต้องมองถึงความยั่งยืนอันนี้คือฐานรากพอฐานรากเราเข้มแข็งปุ๊บเราก็ มาถึงเสาตอหม้อเสาตอหม้อเนี่ยเราจะเรียกว่าเรามีเสาหลักอยู่3แกน3แกนแกนแรกเราก็ให้นิยามว่าเป็น E
อ้าว
เป็น S เป็น G ก็คือ
อืม
E คือ environment
ครับ
S ก็คือ social G คือ governance ก็คือ governance ก็เป็นเรื่อง economic ไปในตัวก็คือเราต้องสร้างความยั่งยืนจากแผนธุรกิจขึ้นมาเสาตอหม้อก็คือให้มิติทั้งสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วกำกับดูแลเนี่ยเป็นไปในทางเดียวกันทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งที่จะสื่อสารก็คือว่าเรามีเสาตัว Y
อืม
ถ้าเราเคยผ่านโทเวเราจะเห็นว่าเสาตัว Y นี้ออกแบบมา35 ปีเป็นเชิงสัญลักษณ์ของว่าเป็นเสาตอหม้อโทเวเสาตัว Y เนี่ยมันจะมีสองขา
อืม
ด้านซ้ายเนี่ยเราจะมองเรื่อง value chain value chain ก็คือห่วงโซ่คุณค่าเวลาเรามองห่วงโซ่คุณค่าคือ supply chain ของบริษัทเรามีตั้งแต่การออกแบบก่อสร้างนะครับการจัดหาวัสดุอุปกรณ์การให้บริการจนไปถึงการส่งมอบสัมปทานคืนรัฐเพราะว่าเราสัมปทานภาครัฐมาดังนั้นในการที่เราจะส่งมอบความยั่งยืนต่อกับ stakeholder เราทั้งหมดเนี่ยเราต้องคำนึงถึงตัว value chain ส่วนแกนอีกแกนหนึ่งก็คือ Y ที่2เนี่ย เราสื่อสารไปถึง stakeholder ผู้มีส่วนได้เสียผู้มีส่วนได้เสียของบริษัทก็มีหลายกลุ่ม
ครับ
ที่เราให้ความสำคัญก็คือลูกค้านะครับลูกค้าต้องได้รับความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัวพนักงานเองก็ต้องทำงานด้วยความมีความสุขแล้วก็มีความยั่งยืนนะครับมีสุขภาวะที่ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงผลประกอบการของบริษัทก็จะเป็น stakeholder ที่สำคัญของเรา ดังนั้นในเราสื่อสารด้วยแผนธุรกิจไปถึง ESG แล้วก็แกน3แกนเนี่ยเรามองว่าทั้งหมดเนี่ยส่งมอบความยั่งยืน อันนี้เราก็พยายามสื่อสาร ดังนั้นเวลาเราทำแผนแต่ละทีเราก็ต้องมองใน3มิติสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็กำกับดูแล เพื่อเป็น commitment ของบริษัทว่าเราจะทำความยั่งยืนไปต่อไปในอนาคต อันนี้คือที่เราสื่อสาร แล้วก็ด้วยกลไกสุดท้าย keyword มันเป็นเรื่องความล้ำสมัยอย่างยั่งยืน เพราะว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเรามองถึงเรื่องเทคโนโลยีที่เอามาช่วยในการลดการใช้ทรัพยากร การใช้พลังงาน แล้วก็ส่งเสริมให้คนมีเขาเรียกมีการทำงานที่ความสะดวกรวดเร็วปลอดภัย แล้วให้มีความยั่งยืน อันนี้คือหลักคิดของบริษัทครับ
อืม
ในเวลาเราติดตามเรื่องข้อมูล carbon footprint เวลาเราเข้าไปสัมมนาหรือไปรับฟังเพื่อให้เรารับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยในการคำนวณคาร์บอนของประเทศไทยก่อน
อืม
ประเทศไทยเขาก็มีการ collect data นะเก็บข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเลยแหละ ณ ปัจจุบันเนี้ยในประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 370 ล้านตันคาร์บอนก็คือมีปริมาณจำนวนมาก ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร ภาคพลังงาน แล้วก็ภาคของเสีย
ครับ
ในอุตสาหกรรมที่เป็นทางด่วนเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มพลังงาน
อืม
ในกลุ่มพลังงานจะคิดเป็นประมาณ70%ของสัดส่วนของ 370 เมื่อสักครู่นะครับ ก็คิดเป็นประมาณ 260 ล้านตันคาร์บอน แต่ในภาคพลังงานก็ยังย่อยออกไปอีก ย่อยก็มีหลายส่วนอุตสาหกรรมพลังงานเราของเราอยู่ในภาคการคมนาคมขนส่ง
อืม
ภาคการขนส่งอยู่ประมาณ 80 ล้านตันนะครับ ภาคขนส่งอยู่ 80 ล้าน ขนส่งก็จะมีทั้งทางรถทางเรือทางอากาศทางถนน ขนส่งเนี่ย 80 ล้านตันเนี่ยเป็นทางถนนสัก
อืม
90% ก็คิดว่าประมาณสัก 70 ล้านตันคาร์บอน อันนี้คือภาพรวมของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยในอุตสาหกรรมทางด่วน
ครับ
ในที่ที่เราคำนวณมา ในองค์กรเวลาเราเทียบเคียงองค์กรที่เป็นธุรกิจทางด่วนเนี่ยองค์กรใหญ่ๆอย่างเป็นรัฐวิสาหกิจอย่างการทางพิเศษเขาก็มีการเปิดเผยข้อมูลใน carbon footprint องค์กรออกมา แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการใช้ถนนนะ เกิดขึ้นจากการให้บริการ
ครับ
การทางพิเศษมีเส้นทางทางด่วนอยู่ประมาณ 224 กิโลเมตร ก็คือระยะทางที่เขาให้บริการ
อืมครับ
เขาปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ประมาณ 56,000 ตันคาร์บอน
อืม
ครับจริงๆน้อยมากเทียบกับสัดส่วนภาคถนนทั้งหมด
อืม
ของดอนเมืองโทลล์เวย์เนี่ยเราคำนวณ carbon footprint ได้ประมาณ 3,500 นิดเดียวเพราะว่าเราระยะทางแค่ 21 กิโล
อืม
เทียบกับองค์กรใหญ่ๆอย่างการทางพิเศษเขา 200 กว่า ในเวลารวมๆกันในอุตสาหกรรมในทางด่วนเดี๋ยวมันก็เป็นปริมาณที่มากนะครับ โดย ก๊าซเรือนกระจกที่บริษัทเก็บมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการให้บริการ เพราะว่า 1 เรามีพันธกิจในการให้บริการ 24 ชั่วโมงตลอด
ครับ
7 วันไม่มีวันหยุด ดังนั้นในการให้บริการเนี่ยเราก็จะมีการใช้ทรัพยากรนะเรื่องไฟฟ้า เรื่องการใช้น้ำมันในการบริหารจัดการก็คือให้หน่วยกู้ภัยพนักงานจัดเก็บก็ต้องมีการใช้ไฟยิ่งกลางคืนเนี่ยบนถนนก็ต้องมีการเปิดไฟเพื่อให้เกิดความสะดวก ดังนั้นในการใช้ทรัพยากรของเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่า ในการคำนวณตัวนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามองว่าส่วนไหนที่เราควรจะไปลด
อืม
ส่วนไหนที่เราจะไปบริหารจัดการให้มันเกิดความยั่งยืน เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สุด
อืม อืม
ในทางด่วน แยกเป็นอย่างนี้แยกเป็น scope นะคือเวลาเราวิเคราะห์ว่าจะทำกิจกรรมอะไรแยกเป็น
ครับ
scope ในก๊าซเรือนกระจกมันก็แบ่งเป็น3 scope scope ที่
ครับ
1 ก็เป็น direct emission ก็จะเกิดจากการใช้รถ
ครับ ครับ
ที่เผาไหม้ออกมาปล่อยออกมา ของบริษัทเนี่ยก็มีรถปฏิบัติการอยู่หลายคัน40กว่าคัน <coughs> รถผู้บริหารที่ใช้งานอยู่ประมาณ20คัน <coughs> ก็วิ่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนในอดีตถ้าเราไม่ได้มองเรื่องกลไกการลดก๊าซเรือนกระจกใน scope เนี้ยก็ใช้น้ำมันแล้วก็เกิดการเผาไหม้
ดี
แต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มมีเทคโนโลยีเรื่องรถพลังงานEV พลังงานไฟฟ้าเข้ามา เราก็เริ่มพอรถไฟฟ้าเข้ามาเราจะทำยังไงให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปใช้รถพลังงานไฟฟ้าเราก็เริ่มมีการทดลองทดสอบ ก็คือมี pilot มีทำ sandbox เอารถ EV สักหนึ่งคันมาลองใช้แล้วดูว่ามันเกิดการลดการใช้ทรัพยากรน้ำมันเท่าไหร่ก็ถือว่าทั้งหมดเนี่ยได้ผลเป็นอย่างดีดังนั้นเราจึงขยายผลตัวนี้ไปสู่รถคันอื่นๆนะครับผลที่ได้ก็คือนอกจากเราจะประหยัดค่าน้ำมันที่ใช้ไป การเผาไหม้ก็ไม่มีดังนั้นใน scope หนึ่งเนี่ยเรามองว่าถ้าเราสมมติเปลี่ยนรถเป็น EV ทั้งหมดเราก็จะปล่อย ก๊าซเรือนกระจกน้อยลงนะครับส่วนที่2คือรถปฏิบัติการตอนนี้รถปฏิบัติการเรากำลังดูอยู่ว่ารถกระบะ ที่มีกำลังเขาเรียกว่ารถปฏิบัติการเนี่ยต้องใช้แรง
อืมอืม
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ในกลไกเรื่องรถสมัยใหม่จะมีอะไรมาใช้ในรถปฏิบัติการได้รถขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กอันนี้ก็กำลังดูอยู่ซึ่งถ้าเทคโนโลยีรถเรื่องรถมันไปไกลเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับดังนั้น scope หนึ่งเราจัดการแบบนี้ scope หนึ่งอีกนิดนึงเรื่องลูกค้า
อืม
เพราะลูกค้าเราอ่ะพอมันมีช่วงที่รถ EV เริ่มเยอะขึ้นมาเราก็เห็นรถ
ครับ
EV ขึ้นมาใช้บริการบนโทเวย์เราก็อยากส่งเสริมเพราะว่าเราคิดว่าการให้รถ
อืม
EV มาวิ่งเนี่ยมันทำให้เรามีส่วนช่วยในการลดก๊าซเรือนกระจก
อืม
เราก็มีการให้อำนวยความสะดวกโดยการติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าที่ด่านดินแดงแล้วก็ที่อาคารสำนักงานเพื่อให้ลูกค้าคนที่รู้สึกว่าขึ้นทางด่วนแล้ว แบตจะหมด
อืม
นะครับก็คุณสามารถเข้าไปชาร์จไปเติมส่วนการจัดการ scope ที่2 ครับ
ครับ
scope ที่2ก็จะเป็นเรื่องไฟฟ้าจะเห็นว่าพอรถเปลี่ยนเป็นน้ำมันใช่ไหมก็จะไปใช้ไฟฟ้าแทน
อืม
มันก็จะมา consume ฝั่งไฟฟ้าในฝั่งไฟฟ้านี่ก็เหมือนกันผมว่าทั่วไปทุกบริษัทในประเทศ เขาก็จะเริ่มกลไกจากการใช้พลังงานสะอาดจากพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนก็คือเพราะว่าตอนนี้มันเทคโนโลยีค่อนข้างพร้อม
อืม ครับ
ก็คือเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปติดบนหลังคานะครับแต่ว่าในที่เนี้ยเราก็ต้องมองว่าเราใช้ไฟในตอนกลางวันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เอาติดตั้งโซลาร์ ตอนนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์บนหลังคาอาคารสำนักงานเนี่ยเต็มพื้นที่ รวมถึงขยายไปถึงอาคารด่านด้วยนะครับอาคารด่านทุกด่านแม้กระทั่งตัว canopy อาคารด่านเก็บอาคารด่านเวลารถผ่านหลังคาเราก็มี
ครับ
เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้เหมือนกันพอเราใช้โซลาร์เซลล์แสดงว่าตอนกลางวันเนี่ยเราก็สามารถใช้พลังงานสะอาดได้ในสัดส่วนประมาณ 30% ของค่าไฟทั้งหมดนะครับพอเราประเมินอย่างนี้เราเห็นเอ๊ะพื้นที่หลังคาเรายังมีเหลืออีกดังนั้นเราก็เลยมองเรื่องเทคโนโลยีที่2ก็คือแบตเตอรี่
อืม อืม
กักเก็บพลังงานไฟฟ้าเราก็ไปดูแบตเตอรี่ของ Partner รายไหนที่สามารถ เก็บกักพลังงานไฟฟ้าในส่วนที่เหลือแล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เพิ่มแล้วก็เข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ดังนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะไปใช้ตอนกลางคืนได้อีกนะครับในส่วนหนึ่งตอนนี้สถานะเราก็คือเราใช้พลังงานสะอาดจากพลังงานโซลาร์และกับแบตเตอรี่
อืม อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็คือพอเราศึกษาไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าภาครัฐเขาก็ส่งเสริมเรื่องพลังงานสะอาดเขาก็มีโครงการ UGT Utility Green Tariff ก็คือพลังงานสีเขียว
ครับ
ให้การไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเอาพลังงานสะอาดจากแหล่งอื่นๆมาจำหน่ายให้เราเราก็เข้าไปสมัครนะครับซึ่งก็จะมีค่าพรีเมียมก็คือค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณส่วนหนึ่งค่าธรรมเนียมที่เราเสียจริงไม่ได้มากเลยกับการที่เราจ่ายไปเรามองว่าค่าธรรมเนียมที่จ่ายไปก็ถือว่าเราคืนให้กับรัฐ
อืม
เพื่อให้รัฐเอาเงินตัวนี้ไปพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด
อืม
เพื่อย้อนกลับมาให้เราดังนั้นเราคิดว่าการทดลองทดสอบสมัครเข้าร่วมโครงการ UGT ของภาครัฐเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้พลังงานสะอาดดังนั้นในอาคารสำนักงานถือว่าเรานอกจากใช้โซล่าใช้แบตเตอรี่เรายังใช้พลังงานสะอาดจาก ที่เราเข้าร่วมโครงการ UGT ของ การไฟฟ้านครหลวงอีกเต็มพื้นที่ดังนั้นเราตรงนี้ 100% ในการใช้ในอีกส่วนหนึ่งไฟฟ้าบนทาง
อืม
เราไฟฟ้าบนทางไฟฟ้าบนทางเนี่ยเป็นกลางคืน
ครับ
ไฟฟ้าบนทางคือเราติดตั้งตลอด21กิโลเนี่ย พอเราใช้ไฟกลางคืนแบตเตอรี่เนี่ยคงไม่ได้เพียงพอในการให้บริการ เราก็มาลองคิดกลไกว่าเราจะลดไฟฟ้า ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจาก ไฟฟ้าสายทางได้ยังไงเราก็มีการศึกษาเทคโนโลยีตัวหนึ่งเราเรียกว่าตัว Optimizer ก็คือการบริหารจัดการตัวไฟฟ้าไฟฟ้ามันมาเป็นแรงดัน
อืม
แรงดันมันก็จะมาเป็นแรงดันสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำดังนั้นตัว Optimizer เนี่ยมันจะช่วยเขาเรียก balance ไฟฟ้าแต่ว่าด้วยคงคุณภาพแสงสว่างยังเป็นไปตามมาตรฐานกรมทางหลวงไม่ได้มีผิดเพี้ยนไป
ครับ
เราตรวจวัดสภาพแสงเนี่ยเป็นไปตาม KPI นะครับแต่ว่าเราบริหารจัดการการเขาเรียกปล่อยกระแสไฟฟ้าให้มันเหมาะสม
อืม
พอเรา balance ได้ปุ๊บเนี่ยเราตัว Optimizer เนี่ยจะทำให้เราช่วยลดการใช้พลังงานได้ถึง 25% ดังนั้นในองค์กรที่เราทำเนี่ยเราทำทุกส่วนที่เราดำเนินการมาอันนี้จะเห็นว่าเราบริหารจัดการทั้ง
อืม
scope 1เรื่องน้ำมัน scope 2เรื่องไฟฟ้าทั้งโซล่าแบตเตอรี่รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเราใช้เต็มที่นะครับช่วง
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาทำมาหลายอย่าง
ใช่ไหม รวม scope 3ไหม
ใน scope 3ตอนนี้เราเปิดเผยเฉพาะกิจกรรมผมว่าทั่วๆไปก็เรียก
อืม
Green Procurement ในการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็มีสัดส่วนในปีแรกเราก็พยายามไปดูว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเริ่มเก็บข้อมูลแล้วก็ทำสถิติแล้วก็มีการตั้ง
อืม อืม
KPI ด้วย
อืม
คือยิ่งเราทำได้มากก็ถือว่าเป็นแต้มความดีขององค์กร
อืม
ว่าเราทำ Green Procurement ได้มากขึ้นคุณก็มี incentive ในการส่งเสริมดังนั้นในการซื้อของเราก็จะมีการ remark ไว้ว่าหากคุณสมบัติของวัสดุอุปกรณ์ของคุณเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคุณก็จะมีสิทธิ์ในการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทสำนักงานมันก็จะมีเพิ่มเติมจากไอตัว Green Office กับ Green Building ที่เราทำเนี่ย
ครับ
เรามีกลยุทธ์
อืม
ขององค์กรอยู่อันนึงเราเรียก ESG in Process
อ่าฮะ
เราพยายามเพิ่ม keyword ตัวนี้เข้าไป เพื่อสื่อสารว่า เป็น environment social และ governance in process หมายความว่าเราจะไม่ทำสเปซสปะ เราจะต้องทำอยู่ในกระบวนการทำงานของเราทั้งนั้น พอเราทำเสร็จปุ๊บมันก็เห็นผล ทีนี้การที่เราจะทราบว่าผลที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องตามหลักไหม เราก็มีการเข้าร่วมประเมินตามเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งในเกณฑ์เนี่ยเราก็มีหนึ่งเอาเกณฑ์ของหลักสหประชาชาติก็คือ SDG
ครับ
Sustainable Development Goal มาตั้งว่าเรามีทำสอดคล้องกับ SDG ข้อไหนบ้าง กิจกรรม CSR 5 ด้านที่เราทำมากว่า 20 ปีนะครับ เราก็มีธีมเขาเรียกธีมของ CSR อยู่ 5 ด้าน เราทำ 20 ปีมาต่อเนื่องเนี่ย แต่เราก็มาลอง mapping ว่าเราทำยังไง อย่างแรกก็เป็นเรื่อง Tollway Smart Way
ครับ
เป็นกิจกรรมเรื่องการศึกษานะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น Tollway Healthy Way เรื่องสุขอนามัย อันที่ 3 ก็เป็น Tollway Safety Way เป็นเรื่องความปลอดภัย อันนี้ก็เป็นหลักการขององค์กร เพราะว่าเราทำธุรกิจทางด่วนเราเน้นเรื่องความปลอดภัย
ครับ
อันที่ 4 จะเป็น Tollway Better Way ก็จะเป็นยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ
ครับ
ส่วนอันที่ 5 ก็จะเป็น Tollway Green Way Green Way เนี่ย CSR ปกติเราทำแค่นี้ ตอนนี้เรายกระดับเป็น ESG คือมันมากกว่า CSR
ครับ
พอมา ESG in process พอเราเป็นเรื่อง CSR 5 ด้านเข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นอยู่ในกระบวนการเรามากขึ้น ดังนั้นพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ได้รับรางวัล
ครับ
ในส่วนแรกก็ได้รับGood Labor Practice ก็คือเป็นสถานประกอบการดีเด่นด้านแรงงานนะครับ เราก็ได้รับ ดังนั้นเราก็เป็นการปรับปรุงพื้นที่ให้พนักงานมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ อันที่ 2 ก็เป็นเรื่อง Human Rights ครับแล้วก็เป็นเข้าประเมินเรื่อง Human Rights ครอบคลุมทุกด้านนะครับ อันที่ 3 ก็เป็นเรื่องเราได้รับรางวัลCG 5 ดาวนะครับในการกำกับดูแล
ครับ
5 ดาว 2 ปีซ้อนเลย ในการ ประเมินหุ้นยั่งยืนของตลาดหลักทรัพย์ เราก็ได้อยู่ในระดับ Set ESG Rating 2A
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราทำมาปีแรกเราได้ Triple B ปีต่อไปเราได้ A ปีนี้เราได้ 2A ซึ่งตอนนี้เราถ้าเรายังขับเคลื่อนไปอีกเราก็ตั้งเป้าจะเป็น 3A
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของออฟฟิศที่เราทำแล้วก็เรามี Certify ต่างๆ เพื่อรองรับว่าเรามีเป็นองค์กรที่พัฒนาด้านความยั่งยืนในหลาย ๆ มิตินะครับ พอเราเป็นองค์กรที่เราตั้งเป้าจะเป็น Net Zero เราก็ต้องมีการวาง roadmap
ครับ
นะครับวาง roadmap พอเราไปเขาเรียกว่าฟังผลกระทบที่เกิดขึ้นจากองค์กรที่ไม่ได้ทำเรื่อง Net Zero เนี่ยมันมีผลกระทบแบบเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคม ดังนั้นมันเป็นผลภาพรวม พอเราจะตั้งเป้าเราก็เอาเป้าของประเทศ
ครับ
เป็นตัวตั้งก่อน แต่ว่าก่อนที่จะตั้งเป้าของประเทศเราก็ต้องมาวาง roadmap ก่อนว่าเราจะไปถึงนู่นยังไง เราเรียกว่า decarbonization journey
ครับ
ว่าเราจะเป็น net zero ได้อย่างไรนะครับ ในเป้าหมายที่เราทำเนี่ยในกลไกที่เราทำลด scope 1 scope 2 scope 3เนี่ยเรามี roadmap ในการทำเราพยายามทำให้ตัวเองให้ลดให้ได้มากที่สุดตามเป้าของประเทศก็คือ เราควรจะลดให้ได้ประมาณ 30-40%ในปี 2030 2030 ก็คืออีกประมาณ
ครับ
4 ปีข้างหน้า 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราทำให้ลดได้ ทีนี้พอเราลดได้ด้วยตัวเอง อย่างที่เราเห็นเราติดตั้งโซล่าลดการใช้ทรัพยากรทั้งหมด เราก็มองเรื่องการเป็น carbon neutral ครับซึ่งเราตามเป้า ของประเทศเราก็อยู่ประมาณปี
อืม
2050 แล้วก็เป้าหมาย Net Zero เนี่ยปี 2065 อันนี้เราก็ยังเป็น roadmap ที่เราทำก็มีกิจกรรมที่เราทำอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ลดการใช้ทรัพยากรเราก็จะเป็นเป้าเดียวกัน ในกิจกรรมที่เราทำเนี่ยก็จะมีหลายๆส่วนกับลูกค้าเนี่ยเราจะมีเขาเรียกแต้มความดี
อืม
คือลูกค้าคนไหนที่ใช้ระบบเก็บเงินค่าผ่านทางระบบ EDC ของเราเนี่ย
อืม
คืออย่าลืมว่าเวลาเราใช้ช่องเงินสด
ครับ
เราผ่านไปเราจ่ายเงินสดการจ่ายเงินสดคือเหมือนการจอ
อืม
ดนิ่งๆเนี่ยมันปล่อยมลพิษตรงที่หน้าด่านใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ระบบ EDC เนี่ยมันผ่านไปเลย
อืม
ก็จะช่วยลดมลพิษในระดับหนึ่งแล้วก็มีการสะสมคะแนนให้กับลูกค้าคนไหนใช้ระบบ EDC ก็คุณก็จะได้แต้มคูณ2แต้มนั้นก็จะเอามาแลกสินค้าบริการหรือร่วมกิจกรรมกับบริษัทดังนั้นกลุ่ม loyalty ที่เราใช้โทเวทุกๆวันเนี่ยคุณก็จะมีแต้มพวกนี้ในการนำเราก็จะมีเขาเรียกว่า reward ให้ท่านในการส่งเสริมให้คุณใช้
ครับ
ทีนี้ใน Net Zero เนี่ยการใช้ทรัพยากรเราลด 1 2 3 ไปเต็มที่แล้วอ่ะ
อืม
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่เรายังต้องใช้ไฟฟ้าใช้น้ำมันอยู่
อืม
นึกออกไหมครับคือ
ครับ
เราตอนนี้เราลดสมมติเราลดไปในระดับหนึ่งมันลดไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็ยังมีกลไกที่เขามองเรื่องการ offset
อืม
ในการ offset เรื่อง คาร์บอนที่เกิดขึ้น ในตอนเนี้ยที่เขาเรียกเป็นที่สากลแล้วเขาก็พยายามมองหากลไกอื่นๆในการ offset ทั้งเรื่องการใช้เหล็กก็คือไปซื้อ certificate เรื่องพลังงานสะอาดนะครับเราก็มองเรื่องกิจกรรม
อืม
CSR in process เรา CSR in process เราก็มองว่าใน CSR เราจะทำอะไรได้บ้าง เราก็มองเรื่องกิจกรรม CSR ที่ สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้
อือฮึ
ส่วนหนึ่งที่เราทำในอดีตอย่างเช่นเราไปติดตั้งป้ายจราจรในโครงการ CSR Safety Way
ครับ
มันก็จะมีป้ายสัญญาณไฟใช่ไหมหน้าโรงเรียนหน้าวัดเราก็เอาเรื่องโซลาร์เซลล์ไปติด
อืม
นะครับเพื่อลดการเพื่อใช้พลังงานสะอาดเข้ามาติดตั้งนะครับในกิจกรรม
อืม
CSR อีกอันนึงที่เรากำลังศึกษาอยู่เราไป ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าเอ๊ะในประเทศไทยอ่ะมันมีอีกอันนึงนะในภาคอุตสาหกรรมมันปล่อยก๊าซมีเทนปล่อยก๊าซมีเทนในตามเวลาเราทำนาทำอะไรเงี้ยเราก็เลยทำโครงการหนึ่งเราเรียกว่าการทำนาลดโลกร้อนเป็นโครงการที่บริษัทเนี่ย
อืม อืมครับ
พยายามศึกษาอยู่ว่าถ้าเราจะ offset คาร์บอนจากกิจกรรม CSR เราจะทำยังไงได้บ้างตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เราไปลองดูว่าเราเอา CSR เราก็จะมีงบประมาณ CSR ที่เราทำในทุกๆปี ไปลองสนับสนุนชาวนาซึ่งในกลุ่มชาวนาเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็เป็นเกษตรกรที่อยู่โดยรอบพื้นที่ของเราเอาเงินไปสนับสนุนชุมชนให้เขาเอาตัวนี้ไปทำกลไกเขาเรียกนาเปียกสลับแห้ง
อืมครับ
ก็คือเวลาเราทำนาเวลาเราปล่อยน้ำลงไปในทุ่งนาเนี่ยมันปล่อยก๊าซ
อืม
ขึ้นมาแต่การทำนาเปียกสลับแห้งก็คือทำให้ลดก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นจากนาพอสมควรซึ่ง ที่เราเลือกกิจกรรมนี้เพราะว่า1เป็น เกษตรกรรมเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ
ครับผม
ถ้าเราสามารถส่งเสริมตัวนี้ให้เขาทำนาเปียกสลับแห้งนะครับทำนาลดโลกร้อนได้เราก็จะทำให้อุตสาหกรรมภาพรวมลดก๊าซเรือนกระจกได้ในระดับหนึ่ง2ก็คือเป็นเรื่องกิจกรรม CSR ของบริษัทก็คือรายได้ที่เรามีส่วนหนึ่งก็เอาไปให้เกษตรกรในการสนับสนุนส่งเสริมรวมถึง supply chain ที่เกิดขึ้นในโครงการนี้ก็จะมีทั้งกลุ่มผู้ทวนสอบกลุ่มผู้ดำเนินกิจกรรมเกษตรกรวิทยากรต่างๆเขาก็ได้รับสนับสนุนทั้งหมดอันนี้คือสิ่งที่เราทำ แล้วก็อย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้
ครับ
ข้าว เราสามารถไปบอกได้ว่าข้าวนี้คือข้าวที่ผลิตจากนาลดโลกร้อน
อืม
เราก็เอามาแพ็กเกจแล้วก็หนึ่งเอามาทำกิจกรรม CSR โทเวเนี่ยมีการ แจก กระเป๋ากันง่วงในกิจกรรมในช่วงปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์เราก็จะสามารถเอาข้าวที่ได้จากการทำนาลดโลกร้อนตัวนี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็เอาไปแจกให้ผู้ใช้ทาง คนที่เขาเป็นผู้ใช้ทางลูกค้าเราเนี่ยเขาก็จะได้ทราบว่าโอเคเงินที่ทุกท่านที่ ใช้บริการเรานอกจากคุณจะได้รับความสะดวกสบายแล้วเนี่ยเราก็ยังมีส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมชุมชนแล้วก็ คุณยังได้รับผลตอบแทนจากข้าวพนักงานเราก็สามารถเอาข้าวตัวนี้ไปช่วยสนับสนุนตามด่านในการดำรงชีพนะครับในบางส่วนอันนี้เราพยายาม CSR in process
อือฮึ
หมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ จะมีอยู่3ส่วนที่เราพยายามจะประเมินว่าผลตอบรับเป็นยังไงนั้นอันแรกก็คือตัวการรับรู้ของพนักงานเอง
ครับ
รับรู้ของทีมงานผู้บริหารแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอันนี้คือส่วนที่เราประเมินเราจะเห็นว่าเราช่วงแรกๆทำเนี่ยการทำเรื่อง ESG พวกนี้มันค่อนข้างยากเพราะว่า ทุกคนเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าทำแล้วสำคัญอย่างไรงบประมาณที่เราเอาไปใช้เนี่ยมันเกิดประโยชน์ยังไง
อือฮึ
พอเราทำปีที่1ปีที่2ปีที่3เราก็มีการส่งพนักงานไปอบรมหรือว่าเอากิจกรรมต่างๆมาให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากขึ้นอย่างเช่นการประหยัด ลดการใช้กระดาษ ลดการใช้ทรัพยากรลดการใช้ไฟฟ้า เราได้อย่างหนึ่งเราสร้างวินัย
ครับ
ให้พนักงานมี DNA เจอถังขยะต้องคัดแยกส่วนที่2อันนี้ทางตรงเลย
อือฮึ
ทางตรงเลยก็คือนอกจากจะลด ก๊าซเรือนกระจกตามวัตถุประสงค์อันที่2ก็คือลดการใช้ทรัพยากร
อืม
ลดค่าน้ำลดค่าไฟเห็นเลยคือพอเราเอาเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาจับปุ๊บเนี่ยมาลดการใช้น้ำลดการใช้ไฟลดการใช้กระดาษ
อืม
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเลยของการทำงานในบริษัทอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราได้รับโดยตรงเลยจากการปรับเปลี่ยนตรงนี้ ส่วนที่3สำคัญมาก การต่อยอดเพื่อความยั่งยืนหมายถึงว่าคุณจะต้องไปในอนาคตไปในอนาคตก็มี2ส่วนคือเอาองค์กรโทเวเนี่ยขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืนไป2ก็คือองค์กรโทเวเนี่ยสามารถไปสร้างประมูลทางด่วนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆในอนาคตมีโอกาสในการประมูลทางด่วนสายใหม่ๆก็พยายามจะเอาเทคโนโลยีพวกนี้ ประยุกต์ใช้ตั้งแต่ปีแรกๆนะให้เป็นทางด่วนสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ขอได้รับการสนับสนุนเรื่องทางด้านการเงินการเงินสีเขียว มีศักยภาพในการแข่งขันในอนาคต อันนี้ก็คือ 3 ส่วนที่เราประเมิน แล้วเราวางแผนต่อเนื่องไปในอนาคต เห็นหลาย ๆ องค์กรก็กลัวเรื่องนี้ แต่อย่างที่บอกมันอยู่ที่ฐานราก
อืม
มันอยู่ที่การกระดุมเม็ดกัดกระดุมเม็ดแรกที่สื่อสารไปเรามีเสาตอม่อโทเวเรามีแผนธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เรามีแกน ESG เรามี stakeholder แล้วก็ value chain ถ้าเราทำแล้วไม่ออกกรอบตัวเนี้ยมันไม่มีทางที่จะหลุดไปจากตัวกลไกของบริษัท การฟอกเขียวหมายความว่าคุณไปทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับองค์กร แต่ว่าสิ่งที่เราทำจะเห็นว่าที่เราทำเนี่ยบริษัทได้ stakeholder ได้อยู่ใน value chain พนักงานก็ได้ อันนี้เราไม่กังวลนะครับ ดังนั้นเราวางกลไกกลยุทธ์เรื่อง ESG in process เนี่ยเพื่อให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในกลไกของธุรกิจของเราทั้งหมดนะแม้กระทั่งเรื่องโครงการทำนาลดโลกร้อนก็ตามเถอะ เราทำตรงนี้มันยังอยู่ในแกน CSR
อืม
ภายใต้ธีม CSR จะเห็นว่าเรามี CSR Tollway Better Way แล้วก็ Tollway Green Way Better Way ก็คือส่งเสริมคุณภาพชีวิต
อืม
ก็คือเกษตรกรนั้นก็คือได้คุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
2 ก็คือ Tollway Green Way ก็คือส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ก็ยังอยู่ในธีมที่เรากำหนดอยู่ ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเขียว อันนี้ก็คือไม่ได้กลัว ยิ่งหลังๆนะเราเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
มันรุนแรงมากขึ้น
ครับ
อันนี้ยิ่งต้องตระหนัก เพราะว่าเรายิ่งต้องไปบอกคนอื่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อองค์กรอย่างเดียวนะ
อืม
เราทำเพื่อสภาพแวดล้อม สังคม แล้วก็จริงๆโลกเนี่ย
อืม
มันกำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้ช่วยกันสร้างการรับรู้หรือส่งเสริมกิจกรรมพวกนี้ทุกคนก็จะไม่ตระหนักว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันช่วยยังไง
อืม
ผมว่าไอ้ตอนนี้เรื่องฟอกเขียวอันนี้ก็ไม่ได้มีความกังวล ผมว่าทุกคนตอนนี้น่าจะตระหนักว่าเป็นของทุกๆคนแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าทุกคนทำเพื่อองค์กรตัวเอง องค์กรไหนปล่อยก๊าซเรือนกระจกคุณก็ไปลดนะครับ แต่ในทางปฏิบัติที่เราเห็นกันอยู่ว่าเวลาลดโลกร้อนเนี่ยมันไม่ได้ลดเฉพาะที่เรา มันลดทั้ง global warming ทั้งหมด ดังนั้นในการที่เราทำเนี่ยเราต้องสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดให้กับทุกหน่วยงานทั้งพนักงานผู้บริหารรวมถึงกรรมการ แต่ว่าของบริษัทเราเนี่ยบังเอิญว่า ทาง top management นะทางกรรมการเนี่ยเขา มีองค์ความรู้มาก่อน เขาก็ถ่ายทอดนโยบายจากบนลงล่าง top down ลงมาว่าโอเค บริษัทต่อไปนี้เราควรจะขับเคลื่อนเรื่องนโยบายเรื่องความยั่งยืนให้ไปสู่กับแผนธุรกิจของเรา กิจกรรมอะไรที่เราทำเนี่ยควรจะคำนึงถึงเรื่องความยั่งยืนมากขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราทำถ่ายทอดไปทุก ๆ ส่วน ดังนั้นไม่ได้เป็นขององค์กรหน่วยงานเดียว คงจะเป็นของทุกๆ คน ในการทำส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นเพียงตัวแทนคนหนึ่งในการสื่อสาร ไปถึงพนักงาน ไปถึงผู้บริหารว่าเราทำไปถึงไหนแล้ว ผลเป็นยังไงนะครับในการผลักดันโครงการ แล้วก็สื่อสารไปยังสังคมและก็ชุมชน เพื่อเห็นว่าองค์กรเราเนี่ยก็มีการตระหนักเรื่องพวกนี้ อย่างที่บอกเรื่อง ESG ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ตอนนี้มันเป็นเรื่องของส่วนรวม เราทำเพื่อวันนี้แต่ว่าเพื่อผลเนี่ยที่เกิดขึ้นในภายภาคหน้า อันนี้คือสิ่งที่เราทำเรื่อง Net Zero ครับ